อยู่ไหนวะ
เอามา
นู่นนู่นนู่นหรือเปล่าอ๋ออยู่นู่นข้างขวา
หาเต็ง
ไม่เห็นเลยอ่ะกูตั้งประเด็น
ยิง
ยิงอยู่ตรงไหนล่ะพี่ <laughs> ตั้งภาพกาก็เป็นอย่างนี้แหละ
<chuckles> เอาเหี้ยทำไมเริ่มไม่ยิงไม่โดนเลยวะ
เออ
กูผมมาถูกกระบอกใช่ไหมเนี่ย
เออ
จำได้ว่ากระบอกนี้นะ
ทหารแข่งยิงปั๊บ เอ้าโดนเฉย
ยือ
ทหารอ๋อเพื่อนแม่งก็ไปบวกกันนะจ๊ะ
ด้านหน้ารู้สึกจะตายมาแล้วต่อไปก็จะเป็นด้านขวากับด้านซ้าย
อันนั้นเพื่อนเราใช่ไหมวะ
เรา
เอ็งเอ็งเล็งอยู่นู่นนู่นข้างนู่นน่ะข้างขวานู่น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 
แต่ ที่บนต้นไม้นะ
อ่า แคมป์วะ
ใช่เพื่อนเพื่อน
ไปเราไปแคมป์ไปแคมป์ด้วยกันไหมไปแคมป์กับมันไหม
สาย สายนั่นแหละ แค่บนต้นไม้เหรอ
เออ เปลี่ยนทิศน่ะไปทางซ้ายเราอะ
ห้าสิบ
เออ
เครดิตห้า
มันทำอะไรได้กูอยากรู้แค่นั้นแหละ
ก็รู้สึกจะเอาเครดิตไว้ซื้อดาบอะไรนั่นแหละ
อืม
อยากได้ตอนนั้น
โอเคกูขึ้นต้นไม้ต้นไม้แล้วสหายค่ะ <laughs> โอ้จุดจุดจุด
มันวิ่งยังไงนะกูลืม <chuckles>
กดชิปกดชิป
อ๋อ ชิปชิป
เว็บสามมาแล้วโอ้ยข้าง
ไม่นะกูยังไม่ทันขึ้นเลย
เร็วเร็วเร็วปีน
ดึงมือฉันขึ้นไป
เร็วขึ้นเร็วฐานอย่าอู้อี้ดิเออ พวกมันมาแล้ว อยู่ไหนวะ
กูว่าคนน่าจะไม่ใช่พวกนั้นแล้ววะ
เออ
<chuckles> เราไม่ดูเหมือนคนป่ามากกว่าอีก
เออ เครดิตห้าเครดิตโคตรน้อย
ใช่ไหม
อืม
เออคนป่ามันเป็นพวกที่ใช้ปืนเลยนะ
อืม
ระวังระวัง เล็งตรงกลุ่มคนเยอะๆอะมีโอกาสโดนเยอะกว่า
ไม่ใช่แบบยิงสุ่มๆมั่วๆเสือกโดนนะไม่เห็นตัวคนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูยิง double shot เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นกูยิงกี่
เราซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว ซ้ายมา
อ่าซ้ายมาเราเราคุมซ้ายดีกว่าเราเป็น
เราเรา อืม
เราเป็นฝ่ายฝ่ายซ้ายเว้ย
เออ
ใช่ไหมสหายชนะการเพื่อน
ใช่แล้วเออไป แล้วเพื่อนเราโดนให้เราโดนขวน ดับเอออู้อู้
ไม่นะเขากำลังมาหาเราแล้ว
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้มันมันตีเราไปถึงโอ้ย
ตีเราโดนอยู่ไอ้ชิบหาย
กูตายกูตายก่อนคนแรกอี
ไอ้เชี่ยมันมองไม่เห็นหรอก <chuckles>
เพื่ออิสรภาพ เสือเสรี
เพื่ออังกฤษ เพื่ออังกฤษและครัวซองเอาไม่ใช่
พวกบวก อ๋อไม่ใช่เหรอ กูไปแล้วเนี่ยเย
รู้สึกครัวซอง้ของฝรั่งเศสนะ
พวกเราบุก พวกเราบุก
ไอ้นั้นมันก็ห้าว
พวกเราบุก สู้มัน
ตรงมันจะ ตรงมันจะให้บัฟ กับเพื่อนผู้เล่นคนอื่น
เออตาย ตายไปซะ
เหี้ยแม่งเพื่อน เหี้ยมดกูแม่งสายบวกว่ะ
บวกแล้ว มาเลย
ซ้ายขวามาแล้วนะเพื่อน
ของโคตรดี
กลับมาคุมก่อน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมาแล้ว
Sniper แล้วกันถ้างั้น เฮ้ยด้านขวาด้านขวาด้านขวาโดน
มาแล้ว ทางขวาโดนโอ้ชิบหายแล้วขวาขวา ขวาโดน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 กำลังไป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 
รีโวเวอร์กู อ่ามาเจอรีโวเวอร์คู่ใจกูหน่อย เก็บเรียบเป็นไงล่ะ
กูมายังไม่กูยังมาไม่ถึงเลยเวน
เออรีโวเวอร์ของดีกูบอกแล้ว
reload อยู่
หา
มาข้ามาพบปะหมอ เออเออเออ เออ กูตาย กูตายแล้ว
หมดสายบวกไปแล้ว อ่ะเทียบกระสุนหมดโทษทีนะ อ่าแล้วของต่อมาของดีไม่ต่างกันคือวินเชสเตอร์เว้ย รู้สึกยิงได้สิบนัดค่อยบรรจุใหม่อ่ะ
อืม
หนึ่งร้อยเครดิตอ่ะ
อืม
คชิง
เดี๋ยวบอก อย่าบอกนะว่า
อะไรล่ะ
เดี๋ยวนะดูก่อน
โอ้ไม่ใช่สิไม่ใช่
อืมลูกโม่ได้เรียบร้อยได้แล้วมา recover refire ครับ
<laughs> ประจำตำแหน่งประจำเลย
อีสานน่ะ
วินเชสเตอร์ของโคตรดี
ชาร์จลูกกระสุนแบบ อืมมันอยู่ไหนกันแน่วะไอ้แบบไม่เห็น
อยู่ด้านหน้า
อ๋ออยู่หน้าด้านหน้าแม่งเห็น
กราฟิกมึงโปเตโต้ขนาดไหนวะเนี่ย
อ่า อ่าขวามาแล้วนะ ขวาน่าจะมาแล้ว
ด้านหน้าก็เยอะไม่ต่างกันเลย
โอ้ไม่เป็นไรมาแล้วข้าไม่ยอมหรอก ข้าจะเป็นคนบวกให้เจ้าเองข้างขวาเนี่ย <laughs> ลูกโม่ยัดทุกนัดไอสัตว์ เอาเออ เออ เออกูตาย ท่านเทพกูท่านเทพกูมองข้างขวาไปเลย
รู้รู้รู้
ท่านขวาไปเลย
หายปืนพกพก
เออ
พก
เออ
อัน
เออ
เหี้ยพก
ไม่